นางสาวจิราพร สินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการประชาสัมพันธ์กล่าวในงานแถลงข่าวและเสวนาสื่อเรื่องงานพระราชพิธี รัฐพิธี ศาสนพิธี และกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งกรมประชาสัมพันธ์ในฐานะฝ่ายประชาสัมพันธ์งานเฉลิมพระเกียรติจัดขึ้นวานนี้ณกรมประชาสัมพันธ์ว่าเนื่องในปีมหามงคลนี้รัฐบาลจะจัดขึ้นต่อเนื่องตลอดทั้งปีอย่างสมพระเกียรติพร้อมประชาสัมพันธ์ 10 โครงการเฉลิมพระเกียรติที่ประชาชนจะได้รับประโยชน์ครอบคลุมทั่วประเทศและเกิดประโยชน์ในระยะยาวซึ่งโครงการแบ่งออกเป็น 3 ด้านได้แก่ป่า น้ำ และคนที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนกินดีอยู่ดีอย่างยั่งยืน
รัฐบาลได้คัดเลือก 10 โครงการเฉลิมพระเกียรตินะคะที่มีเทคนิคการสื่อสารให้เข้าใจได้ง่ายนะคะโดยการแบ่งเป็นโครงการเกี่ยวกับน้ำแล้วก็คนค่ะทั้งหมดนี้ก็ถือว่าพี่น้องประชาชนสามารถมีส่วนร่วมได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริจาคโลหิตนะคะการปลูกต้นไม้ในจังหวัดของตัวเองนะคะแล้วก็ยังมีพื้นที่ให้พี่น้องประชาชนได้เล่นกีฬาแล้วก็ออกกำลังกาย
นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่ากระทรวงมหาดไทยได้ให้ความสำคัญในการดูแลความสุขของประชาชนในทุกมิติโดยเฉพาะเรื่องน้ำดื่ม น้ำอุปโภคบริโภคของนักเรียนในโรงเรียนจึงได้จัดโครงการหลอมรวม
ใจมอบน้ำใสสะอาดให้โรงเรียน
เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยในวันที่ 11 กรกฎาคมนี้ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานคลิกออฟเปิดโครงการที่โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ ตำบลบางกระสอ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ซึ่งในระยะที่ 1 จะมีน้ำประปาที่ผ่านการตรวจสอบคุณภาพ มีตู้กดน้ำที่มีมาตรฐานในโรงเรียน 3,219 แห่ง และจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
น้ำประปาที่เราจะเอาไปให้เด็กดื่มหรือใช้เนี่ยผ่านการตรวจสอบคุณภาพของน้ำแล้วก็มีตู้น้ำบริบูรณ์ 3,219 แห่งตัวเลขขณะนี้ แล้วก็มีโอกาสเพิ่มต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งอยู่ในพื้นที่ของกทมเนี่ย 259 โรงเรียน แล้วก็อยู่ที่ต่างจังหวัดอีกรวมกัน 3,219 เนี่ยมี 760 แห่งนะไม่มีน้ำประปา แต่เราก็จะทำระบบตู้น้ำแล้วก็ทำระบบน้ำเอาไว้ให้เด็ก
ด้านนายกุศลโชติรัตน์รองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวว่ากระทรวงดำเนินโครงการ 72 ล้านต้นพลิกฟื้นผืนป่าเฉลิมพระเกียรติเพื่อให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศไทย โดยมอบหมายให้หน่วยงานในสังกัดผลิตกล้าไม้แจกจ่ายให้กับประชาชนเพื่อนำไปปลูกได้ทุกที่ทั่วประเทศขณะนี้ปลูกไปแล้วกว่า 8 ล้านต้น นอกจากนี้ยังมีโครงการแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ 72 แห่งเฉลิมพระเกียรติที่มุ่งแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคของประชาชนทั่วประเทศ โดยขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลให้แต่ละบ่อสามารถกักเก็บน้ำได้ไม่น้อยกว่า 500 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน และประชาชนได้ประโยชน์กว่า 500 หลังคาเรือน
เป้าหมายของโครงการที่ว่า 72 โครงการ 73 แห่ง ตัวนี้ผมได้ตรวจเช็คแล้วเนี่ยมันครอบคลุม 43 จังหวัดทั่วประเทศนะครับ ถ้าทำแล้วเสร็จแล้วเนี่ยจะมีปริมาณน้ำขึ้นมาในการบริการประชาชนเนี่ยไม่น้อยกว่า 70.47 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี อย่างน้อยก็ต้องไม่ต่ำกว่า 72 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีนะครับ
ขณะที่ในวันนี้จะมีพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือแหล่งน้ำสำคัญจังหวัด 108 แห่งทั่วประเทศเพื่อนำมาจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยถือฤกษ์ในเวลา 14:49 น.เป็นต้นไปก่อนจัดริ้วขบวนอัญเชิญคนโทน้ำของทุกจังหวัดไปประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรุงเทพมหานครในวันที่ 25 กรกฎาคม นิตยา คุณสิม รายงาน